ส่วนรถคันที่อยู่หน้าผมในตอนนี้นะครับก็คือ Mitsubishi Triton ตัวแข่งนะครับ Asia Cross Country Rally นะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับที่จะใช้แข่งในฤดูกาลปี 2023 ถึง 2024 นะครับแต่เดิมเนี่ยเขาก็ใช้ตัว Triton ก่อนหน้านี้คว้าแชมป์มาแล้ว และตอนนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับที่ถูกปรับแต่งมาค่อนข้างเสร็จสรรพซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับตอนที่มันเปิดตัวเพราะว่าตัว XRT จริงๆก็คือเหมือนจะ based on คันนี้แหละแล้วเขาก็มาปรับแต่งใหม่อันนี้เป็นคนละคันนะเพราะถ้าคุณสังเกตดีๆมันไม่ได้มีโป่งแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะใช้รถที่มันมีความใกล้เคียงกับตัวขายมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับรถคันนี้มีการปรับแต่งเพื่อเป็นตัวแข่งมาแล้วจริงๆมันคงเอาไปแข่งมาแล้วด้วยซ้ำมั้งหรืออาจจะเอาไปซ้อมมาแล้วนะครับคุณสังเกตได้คือเขามีการใส่ snorkel มาแล้วตัวนี้เนี่ยเป็น snorkel เหล็กด้วยนะบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ล้อคุณดูสิเนี่ยคือล้อที่แบบ เป็นล้อMT นะครับแต่ว่าผ่านการใช้งานมาแล้วด้วยนะครับดอกเนี่ยดอกเดิกเนี่ยพังไป เยอะพอสมควรและด้วยความเป็นตัวแข่งบอกเลยโช้คข้างในเป็นโช้คแก๊สนะครับจุดยึดเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับโครงเหล็กด้านในเหมือนมีการเสริมความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตัวจุดยึดหัวโช้คด้านบนตรงนี้ตัวปีกนกด้านบนตรงนี้ยังคง เหมือนเดิมอยู่นะครับเท่าที่ดูน่าจะตามกติกาแต่เบรกคุณดูดิ เบรก Endless นะเว้ยไม่ใช่ของกิ๊กก๊อกกระหลงโปงนะครับนี่คือเบรก Endless จานก็ Endless ด้วยนะครับแล้ว ผ่านการใช้งานมาสมบุกสมบันจริงๆและแน่นอนครับถ้าคุณดูในภาพกว้างคุณจะเห็นเลยครับ รถคันนี้เป็นสีดำแดงมันคือธีม Ralliart นั่นเองนะครับไม่ใช่แค่ธีมสีเท่านั้นนะแถบตรงนี้ก็เป็นแถบสัญลักษณ์ของ Ralliart และที่สำคัญครับบังโคลน Ralliart อันนี้คือ คนที่ใช้ Evo คนที่ใช้มิซูคนที่ใช้แบบรถโค้ไททันทั้งหลายแหละ หากันแน่นอนนะครับบังโคลน Ralliart อันนี้ถือว่าเป็นกิมมิคสำคัญเลยของคนแต่งมิซูทั้งหลายและที่สำคัญครับคุณดูตรงนี้ ด้านล่างผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะแต่อุ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ด้านล่างอ่ะด้านหลังทั้งอันเลยนะครับคุณดูดิ เฟรมตรงนี้เนี่ย subframe ยังเป็น subframe เดิมอยู่นะแต่ว่ามันมีการเชื่อมจุดยงจุดยึดต่างๆเพื่อเอาไว้สำหรับยึดตัวโช้คใหม่นะครับนี่ โช้คใหม่ตัวล้อใหม่นะครับแล้วก็มีแม่ลงแม่แรงมี winch อะไรทั้งนี้คุณดูสินี่นะครับจุดยึดโช้คเปลี่ยนแล้วนะ เนี่ยกลายเป็นโช้คต้นใหญ่ๆบะเอกบะเอกอยู่ตรงนี้เลยซึ่งช่วงยุบมันเยอะแน่นอนแต่อันนี้เท่าที่ดูจะมีแค่โช้คเท่านั้นนะครับที่เปลี่ยนใหม่กับจุดยึดใหม่แต่ว่าตัวสปริงซึ่งยังคงเป็นสปริงแบบแหนบอยู่เช่นเดิมนั่นเองนะครับเพลาเสื้อเพลาตรงนี้ยังเป็นเสื้อเพลาเดิมอยู่ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันเดิมอยู่แต่เบรกมีการเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่เดิมมันจะเป็นเบรก drum อันนี้คือเป็นเบรก Endless ซึ่งน่าจะเป็นแบบ4 pot เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ใช้จาน Endless เช่นกันคือบอกตรงว่าสเปคนี้จัดเต็มมากๆนะครับจริงๆเขามีบอกด้วยนะว่าเขาทำอะไรไปบ้างมานี่มานี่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  สเปคอยู่ตรงนี้ นี่ครับขนาดขเนิดอะไรพวกนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องใหม่นะครับ 4N16 ไมเบรกเทอร์โบดีเซล High Pressure 2,450 กิโลวัตต์470แรงม้าแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นเลขตาม spec sheet แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วไส้ในน่าจะมีการปรับแต่งด้วยเพราะว่ารถคันนี้ถูกปรับแต่งโดย HKS นั่นเองนะครับ เกียร์6 speed manual Super Select เฟืองท้ายคัสโก้นะครับแล้วก็โหมีหลายอย่างมากจากคัสโก้เบรก Endless Wheel Work ยางโยโกฮาม่าแล้วก็นี่มีชิ้นส่วนคาร์บอนอีกนะครับ carbon fiber hood carbon fiber front and rear door panel ก็คือเอาง่ายๆฝากระโปรง ประตู เรื่องของแผงประตูเป็นงานคาร์บอนทั้งหมดซึ่งเราคงอ้าวเปิดให้ดูได้ด้วยนี่หว่า คุณดูซี่ อันนี้เป็นเหล็กอยู่นะแต่ว่าแผงประตูด้านในตรงเนี้ยเนี่ยชิ้นเนี้ยคาร์บอนนะครับคุณคือรถมันไล่เบามาอย่างดีเลยแล้วดูภายในสิ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เห็นภายในของรถคันนี้ซึ่งจริงๆผมเข้าใจว่าคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถที่เขาเหมือนจะถ่ายให้เห็นในคลิป teaser มาแล้วนะครับก็คือภายในเนี่ยแผงคอนโซลเนี่ยยังเป็นแผงคอนโซลเดิมนะมีการตัดเจาะตามปกติพวงมาลัยมีการเปลี่ยนหุ้มหนังใหม่นะครับเปลี่ยนหุ้มก้านใหม่เป็น Alcantara แล้วส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะของบายแล้วนะครับก็ตามสไตล์รถแข่งนั่นเองแต่ที่สำคัญก็คือแน่นอนครับความเป็นตัวแข่งแรลลี่เขาก็จะใส่พวกดามนะครับดามตัวถังมาเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้คือเป็นรถตัวแข่งที่เขาจะใช้แข่งชิงแชมป์ในปีนี้นะครับซึ่งก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะครับสำหรับตัวแข่งรถคันนี้และทีม Mitsubishi Ralliart Thailand ครับ